วันนี้เรามาสุ่มตรวจรถคุณภาพที่ฝ่ายคุณภาพหยิบใบมาเจอนิสสันมาร์คดำคันนี้ก่อนเลย7กไก่สเสือ7021อ่ะซึ่งตรงคันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันภาพรวมก็ติดป้ายแล้วว่ารถรอขายยางปัดน้ำฝนอ่ะผมโอเคกาวท็อปโอเคแกบลายเมนต์อันนี้ไม่มีหลุดนะผมดูเลยเนี่ยไม่มีหลุดคุณช่วยดูเหมือนผมหน่อยคุณช่วยแหกตาดูหน่อยไม่ใช่มาถึงก็มาแบบมาเดินเดินดูแล้วก็ขับกลับเนี่ยหยิบดูมันหลุดไหมมันไม่หลุดเปิดดูเอกสารข้างในเนี่ยที่เขาด่าเนี่ยมันไม่เสียเวลามากหรอกไม่ถึงขั้นมีใครจะเป็นอะไรตายไปหรอกแค่เปิดดูแค่เนี้ย รู้สึกแบบไม่เข้าใจเนี่ยอันเนี้ยภายในไม่มีเอกสารเก่าและมีป้ายภาษี63เหลืออยู่ ซึ่งแน่นอนรถคันนี้ภาษีขาดเพราะว่าเหลือ63รถใส่ล้อใหม่เราดูด้วยล้อแบบเนี้ยเป็นเราเราซื้อไหมไฟเลี้ยวไฟท้ายเปิดดูเลยครับมาซื้อก็ต้องดูนิดนึง ดูเลยฮะเนี่ยข้างในเนี่ยมาซื้อรถเขาไปขายอ่ะมาซื้อไปขายแล้วบอกว่าลูกค้าติลูกค้าติลูกค้าติก็หน้าสั่นไม่เคยดูเลยจะไปขายของให้เขาคือคนเราคนที่เขามีความพร้อมเขาขายเขาก็สำเร็จอ่ะเพราะของเขาดีเขาตรวจสอบไอ้คนนี้ขับไปขายก็ลูกค้าติก็ไม่เป็นไรองค์ประกอบการขายดีมันไม่ใช่แบบแค่องค์ประกอบเดียวนะครับเราดูลายเม้นสินค้าอันเนี้ยภาพรวมผมว่าครบประกอบเปลี่ยนป้ายทะเบียนแล้วเสือสีโอเคกันชนไม่อ้านะครับเบาะสะอาดผมดูคันที่เขาติ๊กใส่คุณภาพแล้วเนี่ยรอขายหัวเดียวเราจะทำหัวเดียวอย่างจริงจังนะครับเมื่อวานก็ซื้อมาแล้วเยอะหัวเดียวเนี่ยเขาใส่ล้อเดิมก่อนนิดนึงผมเป็นผมเนี่ยใส่ล้อเดิมรีโวเพราะรถหัวเดียวเนี่ยเป็นล้อกระทะไอ้รถตัวเนี้ยหน้าใหม่ล่าสุดเลยปี21มาดูยางเขานิดนึง ยังไงยางเขาปี19ถูกไหมฮะคุณจะขายลูกค้ามาติยางเนี่ยคุณได้เตรียมตัวเลยปี19ลูกค้าจะขอยางคุณหรือยางอย่างนี้ไปได้หรือเปลี่ยนแม็กคุณก็ต้องดูนิดนึงเนี่ยปี19ก็รถเนี่ยยางเขาไม่เท่ากันแล้วแต่คุณยอมรับได้ไหม ภายในเป็นไงครับรถปีใหม่ไป 20,000 ฟโลกับตอนเดียวก็ดูเนี่ยรายละเอียดเนี่ยดูติ๊กเกอร์ก่อนจะเอาไปขายวันนี้ผมพูดมาปากจะฉีกทุกหูว่าเฮ้ยเราจะเอารถเขาไปขายให้ลูกค้าเรามีฝ่ายคุณภาพเนี่ยบิ้วเสร็จเนี่ยแม่งบิ้วกันเสร็จเนี่ยนะคุณภาพตรวจช่างเอาไปซ่อมซ่อมเสร็จคุณภาพก็มาตรวจมันยังไม่ได้ดีจะจ้างมาทำไมเยอะลูกค้าเขาคาดหวังว่าจะได้ของดีนะครับดังนั้นพนักงานเนี่ยก็ต้องทำออกมาให้มันดีเนี่ยรถจะไปขายเนี่ยเราก็ต้องดูแทนลูกค้าเขามอกครบไหมติ๊กเกอร์ครบอ้าวรถไม่ทำสีดูเลยครับเนี่ยน็อตโอเคสวย ดู กระบะเคยเจาะรูมาเขารู้อยู่แล้วรถหัวเดียวมันเคยใส่คอกมาแล้วดูรถเขาทุกหนักไม่ทุกหนักก็ดูให้เขาหน่อยยางเป็นไงยาง4เส้นข้างหน้ามิชลินไหมมันต้องดูให้ครบนี่ก็มิชลินโอเคคัสซีเขาแดงไหมรถกระบะเดี๋ยวลูกค้าติไอ้คัสซีเขาแดงเหรอคัสซีอ้าวคัสซีเขาดำรถไม่ได้วิ่งลูกรังโอเคยางอะไหล่เขามีไหมมีเนี่ยมันก็ต้องดูให้เขาให้ครบนะครับ ฝาท้ายเขาเป็นยังไง เปิดออกมาฝาท้ายเขาผุไหม ซื้อจะไปขายเขาเนี่ยเครื่องให้หน่อยเปิดเครื่องให้หน่อยเปิดฝาโปร่งให้หน่อยเครื่องเนียนฝาแก้มไม่มีแกะโอเคฝาโปร่งไม่แกะเครื่องสะอาด ดูเลยท่ออย่างนี้คือใหม่กิฟ20,000 กว่าสบายใจเราดูอันนี้ลูกค้า happy คือจะซื้อไปขายเนี่ยมันก็ต้องดูอย่างนี้เดี๋ยวไปดูคันอื่นหน่อยเวลามาซื้อรถไปขายเนี่ยนะครับคือของเราเนี่ยต้องบอกก่อนไอ้ตรงเนี้ยคือรถที่คุณภาพเขาตรวจแล้วอย่างเช่นคันเนี้ย บอกว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวผมขอดูหน่อยตรวจนี่ก่อนเลยเนี่ยแน่นไหมอ้าวแน่นเพราะลูกค้าวิ่งไปชอบกระพือลูกค้าก็บ่นเราก็ต้องเอามาฟีดนะครับเปิดเลยครับแน่นไหมแน่นเหรอมาตรวจเองเลยครับวันนี้เนื่องจากคุณภาพเนี่ยผมให้ความสำคัญมันไม่ได้ดั่งใจผมนะครับกระจกเขาเนี่ยทำไมขึ้นแล้วเป็นรอยอย่างเงี้ยคือแสดงว่า run channel สกปรกเหรอคือ run channel ก็คือตัวเนี้ยเนี่ยต้องไปฉีดน้ำหรือเปล่ากระจกเขาขึ้นแล้วทำไมเป็นรอยแต่ปีไม่ลอกใช่ไหมเนี่ยต้องดูไม่ลอกไม่ลอกก็ต้องไปดู run channel แล้วนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบภายในเป็นไงอับไหมเหม็นไหมดูรวมๆก่อนนะรถแบตหมดนะครับที่สำคัญนะครับรถยังไม่ตรวจสภาพแต่แปะสติ๊กเกอร์ QC ก่อนข้ามขั้นตอนมาก อันนี้ไม่ได้เลยพี่เบิ้มฝากด้วยรถยังไม่ตรวจคุณภาพเลยแปะสติ๊กเกอร์ QC เซ็นแล้วพอแบตหมดสตาร์ทไม่ติดมันจะตรวจคุณภาพได้ไงเนี่ยอย่างเงี้ย ลายเม้นมันต้องลงแนบไปฝั่งนี้มิซูเนี่ยตัวเนี้ยกิฟเนี่ย รู้เลยว่ามันไม่เข้านี่ไง อย่างเงี้ยมันก็ต้องไปตรวจให้เขา คือเขาซื้อเขาก็อยากได้ของดีเนี่ยอย่างเงี้ย คุณภาพก็ต้องไปดูเนี่ยอย่างเงี้ย ปล่อยออกไปได้ไงคนมาซื้อรถที่จะไปขายตามสาขาก็ต้องไปดู ไม่ใช่แม่งหลับหูหลับตาซื้อเนี่ยเอามือล้วงยังรู้เลยเนี่ยไฟหลุดพี่เพิ่มเปิดดิเนี่ย ผมก็ไม่ใช่เทวดาฮะแต่ผมใช้ใจทำงานน่ะ ด่าลูกน้องด้วยเนี่ยแม่งหลุดแล้วเนี่ยแล้วเขาวิ่งไปเขาก็ดังก๊อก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 เนี่ยอย่างเงี้ยเปลี่ยนให้เขาใหม่เลยเนี่ยเก่าแล้วแล้วแถมหลุดอีกต่างหาก เนี่ยชี้เห็นเลยเนี่ยกล้องนะ เปลี่ยนให้เขาใหม่เลยนะครับขายของมันต้องเขาก็คาดหวังจะได้ของดีอ่ะเนี่ยฝั่งเนี้ยทำไมแนบได้กล้องเห็นเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยฝั่งเนี้ยแนบเนี่ย ฝั่งนู้นทำไมไม่แนบ อย่างเงี้ยมันคือสับแต่ว่าทำงานเนี่ยมันก็ไม่ถูกอ่ะแล้วก็เอารถเนี่ยเราโอ้โหเราส่งขายตั้ง 6-7 สาขา เขามาซื้อเดือนหนึ่ง200 กว่าคันคุณทำไม่รักษามาตรฐานคุณภาพลูกค้าจะเชื่อมั่นยังไงงั้นเดี๋ยวต้องลงโทษทางวินัยให้หมดไอ้พวกคุณภาพที่ไม่อย่างเงี้ยโดยรวมเนี่ยคันนี้ถือว่ายังไม่ผ่านวันนี้ผมมาระเบิดลงเลยคุณภาพเนี่ยมันต้องเป๊ะตามที่ผมต้องการคือเนี้ยบที่สุดผมเองเป็นคนเนี้ยบรถผมทำออกมาก็ต้องเนี้ยบนะครับเนี่ยไอ้ผู้จัดการซูมไปเขาฟังอยู่ให้เขาไปดำเนินการลูกน้องเขาลงให้ลูกค้าเห็นไปเลยด้วยไม่ต้องอ้อมค้อมเรามาดูคันกระบะหน่อยบอกเนี่ยผ่าน QC ผมดูเลยเอาจากภายในก่อนเลย นี่อันดับแรก อันนี้รถน่าจะเอากลับมาหรือเปล่ารถรอส่งมอบอะไรเนี่ยมีป้ายอยู่ด้วยนะครับ มีป้ายมีขวดน้ำด้วยผมไม่รู้ว่ารถดูคุณภาพเขาหน่อยแล้วกันถ้ารถรอส่งมอบนะ QC ตรวจไปแล้วห้องเครื่องสะอาดเดิมไม่มีคำสีแกะรถสวยเอาที่ห้องเครื่องก่อนดูเรื่องสภาพการทำมาก่อนอันนี้ยังไม่ได้ล้างรูปให้ลูกค้าดูเลยมันต้องดูให้ชัดเลย กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นโครเมียมป่ะ เปลี่ยนเป็นโครเมียมเพราะรถมันตัว S กระจังหน้าเปลี่ยนโครเมียมดีอันนี้ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเขาก็ถือว่าดีมันก็ดูรถมันดูหล่อขึ้นคืออันเนี้ยรถมันขายไปแล้วเหมือนกระบวนการเมื่อกี้ครับที่ผมไปดูนะครับซื้อไปขายกันอะโดยที่ไม่ตรวจเหมือนผมอะแล้วพอลูกค้ามาซื้อเนี่ยลูกค้าเขาก็จะไม่ยอมรับสภาพก็ต้องเอามาปรับ ฉะนั้นวันนี้การพัฒนาที่ดีจริงๆคือมันต้องเป็นสภาพที่ดีออกจากตรงนี้ไปเลยไม่ใช่ว่ารอลูกค้ามาซื้อแล้วให้ลูกค้ามาติเขามาซื้อรถเขาไม่ได้ต้องการมาติ พูดแล้วขึ้นลูกน้องตัวเองนะครับไม่ได้ขึ้นลูกค้าโมโหทำให้มันดีเนี่ยแล้วคนไม่ใช่น้อยๆนะคนเรามันร้อยกว่าจะ200แล้วยังทำออกมาให้มันลูกค้าประทับใจไม่ได้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะอันเนี้ยโอเคดูรถเนี่ยมันต้องดูเหมือนรถเราเอามือลูบไปเลยลูบดูให้เขาเลยเอ้ยคุณภาพเนี่ยเปิดดูหน่อยฝาน้ำมันเขาโอเคคือฝาน้ำมันเนี่ยก็ต้องล้างไหมเขาไม่ใช่เปิดมาโอ้โหดินโคลนเพียบล้างมาอย่างเงี้ยโอเคปิดคืนเขาดูด้วยแก็บได้ไหมล้อหลังๆ6รูข้างหน้า6รูก็ต้องมองให้มันเป็นล้อตัวเดียวกันมองดูเลยครับ คือคุณภาพรถมันควรจะเป็นมาตรฐานนะครับคือที่ดูมาเนี่ยถือถามว่าดีไม่ดี แต่ยังไม่ดีที่สุดไง สำหรับเราเนี่ยต้องดีที่สุด พอลูกค้าจะเห็นเลยเมื่อกี้ดูเนี่ยจริงๆปัญหาเล็กๆน้อยๆยอมรับได้นะคุณตีใจเย็นๆก็ได้มันเย็นไม่ได้ครับมันต้องดีที่สุดมันต้องพัฒนา คือถ้าทำแบบ มันไม่พัฒนามันจะคุณภาพมันจะถดถอยไปเรื่อยนะครับสำหรับผมต้องดีที่สุดลูกค้าต้องประทับใจที่สุดกระจกครับสแควร์ลูกค้าชอบกันชนสนิทไหมสนิทโอเคไฟกระจังหน้า แกบลายเม้นรูปดูล้อยางสูงล้อดำอันนี้รอตรวจนี่รถรอตรวจเดี๋ยวดูเราจะเห็นป้ายหลายอย่างมันจะมีรถปรับคุณภาพรถรอขายรอตรวจนี่มายังไงไอ้รถรอตรวจเนี่ยช่างฝั่งนู้นน่ะช่างมันจะเยอะมีอยู่10 กว่าคน คิวซูไม่เห็นหน่อยพอซ่อมเสร็จเนี่ยจะเอารถเข้ามาไว้ให้ QC ตรวจ QC ก็คือคุณภาพ หน้าที่ของคุณภาพเขาไม่ได้ทำอะไรนะเพราะวันนี้ถ้าเราให้คนซ่อมรถเองตรวจรถเองนะยังไงมันก็หาปัญหาไม่เจอเพราะถ้าหาเจอมันก็เหนื่อยมันจะซ่อมทำไมถูกไหมฉะนั้นมันต้องซ่อมแล้วมีคนตรวจเป็นคนละคนเพราะวันนี้ซ่อมเองหาปัญหาเองตรวจเองผมบอกลูกค้าได้เลยรถออกไปลูกค้าเคลมไม่หยุดไม่หย่อนลูกค้ามาติไม่หยุดไม่หย่อนทำไมของเราลูกค้าไม่เคลมเปอร์เซ็นต์เคลมต่อเดือนเนี่ยน้อยมากนะครับติก็น้อยมากงั้นวันนี้ซ่อมเสร็จเอามาตรวจนี่ดูปีเก่าๆเนี่ยปี 2010 11 เลยถ้าผมชมนี้นะผมมองไม่ผิดเนี่ย รถมีแหลกหลังคา MU-X ข้างในลายไม้ อ่ะกุญแจครบล็อกกงล็อกเกียร์อย่างเงี้ยมันต้องตรวจไปให้เขาไม่ใช่ติดล็อกเกียร์ไปลูกค้าบอกอ้าวแล้วไม่มีกุญแจไปให้แล้วฉันจะใช้ยังไงอ่ะนี้มีมาให้ครบมันตรวจต้องตรวจละเอียดอันนี้คือรถรอตรวจนะผมตรวจเองตรวจลองตรวจเลยกระจกต้องลงสี่ข้าง ลงหมด นะครับกระจกต้องพับได้อ้าวเนี่ยพับไฟฟ้าบอกพับอ้าวพับได้ กระจกพับได้ นะครับรถเกียร์ธรรมดา ไมล์ 160,000นะครับได้รถครอบครัวเครื่องเสียงดังวิทยุตั้งให้ยังเนี่ยนาฬิกาก็ไม่ตั้งให้เรื่องละเอียดละอ่อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณภาพก็ต้องเช็คไม่ตั้งมาให้เขา ต้องเป็นภาระลูกค้าทำไมมันตั้งยากตรงไหนก็กดมานะครับก็ต้องมาตั้งให้ลูกค้าเขาเดี๋ยวไปดูฝาโปร่งภายในสะอาดดีนะแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยอันนี้นิดนึงตอนก่อนส่งเนี่ย พวกเนี้ยบิ้วออกมาแล้วนะทั้งที่ถอดพรมออกมาบิ้ว เดี๋ยวจะไปดูหน่อยพรมเนี่ยเดี๋ยวจะข้ามไปดูว่ามันถอดบิ้วทุกคันไหมบันไดตัวรถเนี่ยไม่มีรอยแต่คราบเนี้ย คราบตรงเนี้ยนิดหน่อยเนี่ย ใช้แปรงสีฟันได้ไหม ผู้จัดการลองไปถามเขาแปรงสีฟันแปรงให้ออกได้ไหมบางทีแปรงมันไม่ออกไม่ใช่ใช้แรงดันนะแปรงออกมาได้ไหมถ้าจะให้สวยเนี่ยอย่างรถคันนี้ให้เขามา maker เนี่ยซื้อคิ้วมาเปลี่ยนทั้งนิดนึงยางมันเก่าโดนแดดสีเสือเนี่ยสวยหมดแล้วนะไอ้ยางคิ้วเนี่ย นะครับต้องนึกถึงว่าของเขาเขาซื้อไปเขาก็อยากได้ที่มันดีเลยฉะนั้นวันนี้นี่คือรถรอตรวจที่ผมมาฟีดให้เลย แกบเนี่ยรื้อออกมาแล้วประกอบได้ดีเบาะพับได้ไหมดูให้หมดพับได้โอเคภายในสะอาดมีเบาะ7ที่นั่งครบมีที่วางแก้วรถครอบครัวราคาไม่แพงราคาไม่แพง 300,000 ปลายแล้วเราก็ต้องทำให้เขาเกินความคาดหมายไม่ใช่รถขาย 300,000 ปลายพี่ทำเกินความคาดหมายหน่อยได้ไหมครับไม่ใช่ขาย 300,000 ปลายพี่ทำราคาไหมผม 200,000 เนี่ย ผมรูปดูหมดแล้วที่ผมชอบดูรถให้ลูกค้าเนี่ยผมสอนดูความเม็ดสีดูสีผิวสีเนี่ยเพราะตรงนู้นนะเขาต้องขัดมาเขาขัดมาเป็นยังไงขัดมาดีไหมขัดมาดีไหมขัดมาดีไหมเรามาดูกันอ่ะไฟหน้าไม่เหลืองไฟหน้าไม่เหลืองฝาโปร่งเดิมติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบติ๊กเกอร์เพจเดิมพี่ ติ๊กเกอร์ฝาหม้อน้ำทุกอย่างครบนี่คือรถเดิม โอเคเดิมออกมารอตรวจอีกนิดหน่อยก็มีที่ผมบอกก็มีแค่1รายการรถกระจกพับได้วิทยุดัง นะครับความสะอาดขอบบันไดหน่อย ขออนุญาตฟังเสียงเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นิ่ม ใช้ได้ ก็ กุญแจเตรียมให้เขาครบกระบวนการนี้ลองปิดกระจก หนืดไหมลองดู speed นี่ปิด auto นะต้อง test ด้วยเพราะว่ากระจกคนขับมันต้องเป็น auto test เลย ข้างหลังนี่ไม่ auto ต้องแช่มือฟิล์มติดใหม่ให้ลูกค้าแล้วทำไงต่อดูอะไรอ่ะปีนดิครับถ้ารถตัวสูงหลังคาเนี่ยมันชอบจะด่างมีขี้นกมีอะไรอ่ะคันนี้ผ่าน rack หลังคาไม่ต้องเอาลงเผื่อคนซื้อครอบครัวฤดูกาลสิ้นปีมันแคมป์เคิมเดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมกันเนี่ยฮะมันก็ต้องก้มนิดนึงนะครับคนไอ้พนักงานผมที่ซื้อรถไปขายสาขาก็ต้องเป็นคิดว่าตัวเองเป็นลูกค้าก็ต้องก้มดูด้วย ดูว่าเฮ้ยยางอะไหล่มีไหมเอ้ามีนี่โอเคแล้วที่สำคัญอ่ะอย่าไปดูแค่ยางอะไหล่มันมีที่ล็อกไหมถ้ามีที่ล็อกก็ต้องหากุญแจเขาด้วยให้ยางอะไหล่เข้าไป แม่งมีที่ล็อกเจ้าของเก่าไม่ให้กุญแจมา รถจอดเสียยางรั่วทำอะไรอะครับ ถูกไหมฮะ เนี่ยหลาย ๆ เรื่องของผมถึงบอกว่าตอนนี้ผมใส่ใจมาก ไม่รู้ว่าอัดแม่งแหลก มันไม่พร้อมก็เอาคนเก่งๆ คนที่ตั้งใจทำงานมา จ่ายเงินเดือนแพงเพราะเราอยากได้ให้ลูกค้าได้ของดีมันก็ต้องทำงานออกมาให้ดี นะฮะอย่างคันนี้ยางเนี่ยไม่ได้แล้ว ก็ต้องดูให้ลูกค้าหน่อยว่าเรามียางไหมยางถึงจะวิ่งน้อยหรืออะไรไม่รู้แต่ถ้าถามผมเนี่ยดูปียางเนี่ยนะครับ ยางรถเนี่ยสัปดาห์ที่36 ปี 2018 นะครับ แต่ดอกเนี่ยหนาอยู่ ดอกเนี่ยหนาอยู่ ดอกเนี่ยคือยังหนาอยู่มากแต่ต้องดูว่าวิ่งแล้วดังไหมคนที่จะซื้อไปขายก็ต้องดูถ้าวิ่งแล้วดัง คุณซื้อรถปุ๊บวิ่งไปยางดังก็ลมเสียไหม ต้องเล่าให้ลูกค้าฟังด้วยเพราะคลิปนี้เดี๋ยวลง YouTube ลง TikTok ด้วย แล้วก็ให้ฝ่ายขายดูด้วย แล้วก็ให้คุณภาพดูด้วย วันนี้มาอัดผู้จัดการฝ่ายคุณภาพ แล้วก็พนักงานคุณภาพ ไอ้รถที่เราทำออกมาเนี่ยมันต้องได้คุณภาพที่ดี เพราะลูกค้าเขาคาดหวัง ว่าต้องได้รถที่ดี นะครับ ไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วก็ตรวจผ่าน โดยที่เราไม่เอาปัญหามาสะท้อน ฉะนั้นมันต้องเนี้ยบ คือทำออกไปแล้วให้เขาประทับใจเกินความคาดหมายอะสมมุติซื้อรถ400,000น่ะให้เขารู้สึกเหมือนได้รถ500,000นี่คือเป้าหมายผมเลยนะ นี่คือคอนเซปต์ผมเลย ซื้อรถ400,000ให้มันมีความรู้สึกเหมือนได้500,000ไม่ใช่ซื้อรถ400,000ทำสภาพให้ได้เหมือน200,000แม่งอย่างนั้นนะไม่ใช่เรื่องแล้วลูกน้องผม ต้องบอกว่าต้องพูดไม่สุภาพเลยเยี่ยมันลูกน้องกับผมเนี่ยแม่งอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว นะครับ ก็ต้องหาคนที่เขาตั้งใจที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจเนี่ยเอามาจริงๆนั้นนะครับ วันนี้เท่าที่เดินดูเนี่ยเล็กๆน้อยๆแต่ภาพรวมผมถือว่าพัฒนาได้ดีเกรดยังไม่ตกไปนะครับเนี่ยก็มากันเต็ม นะครับมันต้องไม่ได้เรื่องมันใหญ่เรื่องคุณภาพเนี่ยเราจะปล่อยปละละเลยทิ้งไม่ได้เนี่ยรถรอขาย นี่คันนี้รอขายแอบมาแล้วเดี๋ยวคลิปยาวๆดูอีกทีเผื่อลูกค้าชอบ นะครับ อันนี้รอขายคือบิวเสร็จแล้วช่างทำเสร็จแล้วคุณภาพตรวจเสร็จแล้วรถคันนี้ Isuzu SLX ภายในเบาะเลี่ยมโอเคอย่างเงี้ยให้เกียรติเลยเนี่ยเลี่ยมสะอาดอ่ะ ถูกใจ กระจกลง ฟิล์มลอกไหมติดให้เขาใหม่ไหมโอเคภายในเลี่ยมสะอาดไมล์ 190,000หัวเกียร์เปลี่ยนมารถมีเครื่องเสียงโอเค นะครับเก๊ะชอบเนี้ยมันชอบหลุดผมก็สั่งประจำเฮ้ยดูด้วยบางคนเนี่ยซื้อไปเชื่อไหมลูกค้าบางคนเขา เนี่ยลิ้นร้องมันต้องมีอย่างนี้มันไม่มีก็เปลี่ยนให้เขาอันนี้โอเคเลยเนี่ยใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องแบบนี้ดิ ซื้อไปเขาจะวางของจะอะไรใส่ได้วางได้นะครับที่เปิดฝาน้ำมันอยู่นี่ผ้ายางมี belt อีซูอาร์ติเกอร์อยู่ขอบประตูมี รถมันต้องแบบนี้คือซื้อรถสวยมาขายให้เขาแล้วไม่ได้ซื้อรถชนรถอะไรมาเราเอารถดีมาให้อย่างเดียวสติ๊กเกอร์ครบ อ่ะผู้จัดการมาเปิดนี่หน้าฝาเดิม เพจเดิม นะครับนี่เพจเดิม นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบอันนี้แรงดันฉีดน้ำมาไม่เป็นไรสติ๊กเกอร์ฝาหน้าครบเครื่องไปเปลี่ยนท่อมา อ่ะ นะครับดูดีว่าเยิ้มไหมอะไรไหมเอาล้างมาสะอาดและนะครับ สายไฟเครื่องเสียงมีเดินไปเสียงลมเข้าไหมอย่างเงี้ยเราต้องมาดูอะไรที่มันติดตั้งมาเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องมาดูให้เขาลมมันจะเข้าไหม นะครับยางเลือกแม็ก TE 37มาฝั่งนี้ประกับบันไดสแตนเลสเราก็ต้องไปดูฝั่งนู้นด้วยนะมีไหม นะครับฝั่งนี้เห็นละมีประกับบันไดสแตนเลสเมื่อกี้ฝั่งนู้นผมยังไม่ทันสังเกต แต่รถภายในสวยอันนี้คือหัวเกียร์เดิมให้ลูกค้าจะให้ลูกค้าก็วางไว้ดีๆบอกเขาว่าพี่มีหัวเกียร์เดิมให้เจ้าของรถเก่าให้มา ป้ายภาษี22 เมษาต่อทะเบียนลูกค้าใหม่ที่นี่ต่อให้อยู่แล้วลำโพงมีตรงนี้แคปเปิดไม่ได้ ภาพรวมสีล่ะ มีตำหนิตรงนี้นิดนึง ตรงนั้นผิวสีเก็บมาดี ผิวสี นะครับไม่มีรอยไม่มี รอยไม่มี อันนี้ฝาน้ำมัน นะครับทำโครเมียม กระบะขอบกระบะซีลกระบะอยู่ครบ โอเคประตูปิดเป็นไงดูด้วย ปิดทีเดียว ยังนิ่มอยู่เป็นไงผลักไปนิ่มโอเค ประตูไม่ตกประตูโอเคเนี่ย คืออย่างเงี้ย เขาซื้อไปแล้วประทับใจเกินความคาดหมายคุณภาพผมเนี่ยจ้างมาเป็นฝ่ายคุณภาพอย่างเดียวตรวจรถให้ได้คุณภาพตามที่เรามีข้อกำหนดเราเนี่ยเยอะนะ จริงๆถ้ามันทำครบเนี่ยลูกค้าเนี่ยประทับใจเกินความคาดหมายวันนี้เลยต้องมาบอกเฮ้ยมันต้องทำพี่ครับตรวจ116ข้อเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยไม่มีตรวจข้างหลังอีกซึ่งเป็นรูปรถอีกที่ต้องมาตรวจแยกอีกเนี่ย ไม่ผ่านคุณภาพก็มีนะไม่ใช่ผมผ่านหมดนะไม่ผ่านการตรวจคุณภาพรถคันนี้แล้วถ้าตรวจหลายครั้งก็ต้องสแตมป์ให้ผมด้วยเพราะผมกำหนดว่าจะจับ KPI ช่างว่าคนนึงเนี่ยซ่อมรถคันหนึ่งบางคนมันซ่อม3ครั้งไอ้ช่างคนนี้ใช้ไม่ได้ไอ้เนี่ยตรวจครั้งที่1พบปัญหาเพิ่มกระจกข้างดังเพราะฉะนั้นเราใส่ใจจริงๆเรื่องคุณภาพเนี่ยมาทำเล่นๆผมไม่ยอมผมระเบิดลงเลยผมไม่ชอบผมบอกแล้วรถที่ออกจากที่นี่ ต้องให้ลูกค้ารู้สึกได้เกินความคาดหมายวันนี้ทำคลิปเนี่ยครับถ่ายไปด้วยแล้วก็อัดผู้จัดการเข้าไปด้วยอัดพนักงานคุณภาพไปด้วยแล้วก็ส่งให้เซลล์เองดูด้วยแล้วก็ขออนุญาตฝากเอาไปไว้ที่เพจ YouTube ด้วยนะครับ ผมลงมือเองทุกขั้นตอนสบายใจได้ผมดูเองจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่ามาทำธุรกิจแล้วสั่งอย่างเดียว คนอย่างผมไม่ใช่สั่งอย่างเดียวครับ ผมต้องรู้จริงแล้วลงหน้างานเองทุกตัว นะครับทุกเรื่องผมมาจริง นะครับขอบคุณนะครับแฟนเพจขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับผู้จัดการเขาต่อเลยนะครับ